น้องจะมีก้อนขนสังกะตังติดแน่นเยอะนะครับ พี่ช่างจะต้องตัดขนสั้นให้ก่อนนะ แบบนี้สางไม่ได้นะครับ แล้วก็อาบน้ำไม่ได้ด้วย มันจะไม่สะอาดนะครับ เพราะมันจะเก็บความอับชื้น แล้วก็เป่าขนแห้งยากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตัดสั้นให้ก่อนนะรอบนี้ เพราะว่าอ่าไม่ได้แปรงขนนาน แล้วมันจะเป็นก้อนขนสังกะตังแบบนี้นะ
เป็นแผง
อันนี้นะครับเป็นแผงสังกะตังหมดละ
ด้านนี้ก็เป็นแผง
ทั้งตัวเลย เดี๋ยวจะตัดเป็นทรงขนสั้นให้ก่อนนะครับ น้องเป็นก้อนขนสังกะตังเป็นขนติดแน่นนะครับ ขนเสียหมดเลยนะ พี่ช่างจะต้องตัดสั้นนะครับ เห็นไหมนี่ มันไม่สามารถที่จะสางได้นะครับ แบบนี้นะควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็แปรงให้ลึกถึงขนชั้นในนะครับ ไม่งั้นเนี่ยฮะขนที่มันติดแน่นกันเป็นแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแพรเลยนะครับ เราต้องตัดสั้นแล้วก็เลี้ยงขนใหม่นะ ช่วงนี้อากาศเย็น ถ้าเกิดตัดขนสั้นไปแล้วก็ใส่เสื้อให้น้องหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องไม่หนาวในช่วงกลางคืนนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะแต่งขน บริเวณใบหน้าให้นะ น้องจะห่วงเท้ามากๆเลยเวลาที่ตัดช่วงเท้าเราต้องใส่คอลล่ากันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีเรารับบทนะมีบริการรับส่ง แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ น้องมาตัดขนเอาสังกะตังออกจากตัวนะ พี่ช่างแต่งหน้าให้ด้วยนะเจ้าของอยากได้เป็นหน้าชแนลเซอร์นะครับใจเย็นลูกใจเย็น
กลับบ้านแล้วเนี่ย
ใจเย็นบัดเดย์นิดเดียวได้กลับบ้านแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะมีบริการรับส่งด้วยรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับขอบคุณครับ